สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ เรามาอยู่ที่ว่าการอำเภอภูสิงห์นะคะเพื่อนๆเรามาเห็นต้นลานนะคะ ต้นใบลานดอกสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆทั้งลูกทั้งดอกเลยนะคะ แต่เรามาไม่ทันดอกของเขามีดอกชุดล่าสุดให้ชมกันนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เพื่อนๆอันนี้ก็คือต้นลานนะคะเพื่อนๆนี่ เหมือนต้นตาลเลยนะคะ ลูกเขากินได้นะคะ ลูกลานแต่เขาจะเป็นลูกเล็กนะคะ ก็อยู่ในตระกูลต้น ตาก ต้นตาลหรือว่าต้นจากนั่นเองนะคะ นี่ใบลาน แต่ว่าใบลานลูกลานจะเป็นลูกเล็กนะคะ ลูกจากเขาจะเป็นลูกใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อน ข้างในเหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นดอกของเขานะคะ นี่ลูกของเขานะคะ สวยงามเลยนะคะดกมากเลยนะคะ ทานได้เราทาน แต่ว่ามันเป็นลูกเล็กนะคะเพื่อน
ตรงนี้เขาจะปลูกต้นลานเยอะเลยค่ะตัวนี้ สมัยโบราณเขาก็จะ เอาใบลานไปเขียน จดคัมภีร์ไว้ในเวลา
มีต้นเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ยังออกดอก บานอยู่นะคะ ต้นอื่นจะเป็นลูกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นด้วยนะคะ ว้าวเพื่อนๆนี่ ต้นนี้ก็ยังอยู่เห็นไหมคะ
ใบอ่อนๆเลยนะคะกำลังขึ้นเลยนะคะ โบราณเขาก็จะเอา ใบลานไปจด พระไตรปิฎกไว้ในใบลานนะคะเพื่อน ก็จะเห็น เป็นคัมภีร์ใบลานนะคะจดเป็นคัมภีร์ไว้ นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกเขานะคะ นี่ ลูกลานนะคะเพื่อน FC ถ้าเห็นก็จะเป็นต้นลานนะคะ นี่ ดกมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่อำเภอภูสิงห์นะคะ ก็หาทำคลิปให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมก็มาเจอพอดีนะคะ ว่าเอ๊ะมันต้นอะไรนะคะ พอดี เนาะ หอม กินได้นะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ดอกของเขานะคะ เสียดายนะคะเขา จะแก่หมดแล้วนะคะ FC ก็มีแต่ก็ยังดีที่มีดอกให้เราได้เห็นนะคะแทงยอดออกมา เขาเรียกเป็นทลายหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นนี่เหมือนกันเหมือน รูพวงของเขาออกมานะคะเพื่อนนู่น เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูอันนี้ลูกแก่เขา ถ้าแก่แล้วกินไม่ได้นะคะก็จะเหมือนเขาจะกินได้แต่ลูกอ่อนนะคะเพื่อนๆก็จะเหมือน เนื้อนี้เลย เนื้อตาลเลยนะคะ ก็ โน่ลักษณะต้นเขาก็เป็น ถ้าคนมองเผินๆก็จะเป็นต้นตาลเลยนะคะ FC นะคะก็เราก็คิดว่าเป็นต้นตาลนะคะแอดยังคิดว่าเป็นต้นตาลเลยนะคะ โอ้นะคะ อำเภอภูสิงห์เขาก็ปลูกไว้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น
ต้นลานเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ
ไม่มีดอกนะคะดอกคือมีลูกแล้วนะคะก็ยังอยู่ฝั่งนี้ที่จะได้เห็นดอกมันอยู่เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนะคะ ความสวยงามของเขาให้ชม นะคะ FC ลูกเขาดกมากเลยนะคะนู่นนะคะ ลูกเขาเป็นพวงลูกอ่อนเขาก็ ทานได้ก็จะเป็นเหมือนหมากเลยนะคะ FC แต่ลูกแก่ทานไม่ได้เพราะว่ามันจะแข็งนะคะเม็ดแก่ ก็จะแข็งนะคะ นี่ก็พามาชม
ต้นลานนะคะ
อยู่อำเภอภูสิงห์นะคะเพื่อนๆ โอ้เสียดายนะคะเสียดายที่เขา แก่แล้วนะคะ FC นะคะ เห็นแต่พวง อันนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะเพื่อนนี่ ปลูกไว้เยอะเลยนะคะ เสียดายนะคะเสียดายเขาแก่หมดแล้วนะคะเพื่อน ก็ยังมีเหลือให้ชมนะคะนี่อ่อนเขาดอกอ่อนเขานะคะ สวยเลยนะคะเพื่อน FC นี่ดอกเขา เพิ่งจะเป็นนะคะ นี่ ดอกเขาก็จะแตกมาเป็นจูมันเกตเลยนะคะเป็นพวงเลยนะคะ FC เห็นไหมคะ โน่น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  ขึ้นมานะคะกำลังขึ้น ว้าว สวยงามเลยนะคะเพื่อน ยังดีนะคะที่ว่าเหลือให้เราได้ชมนะคะ บรรยากาศดอกเขานะคะดอก ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ จะดอกเขานะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์พามาชมดอก
ดอกลานนะคะ
อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์นะคะเพื่อน เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC นะคะก็คงจะ ถูกใจนะคะไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อน FC นะคะถ้าผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขอเพื่ออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุน ช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ให้การสนับสนุน ช่อง ตะวันรัศมีตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ FC ที่มาชมคลิปของเรานะคะขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะพาไป ชมไปทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียว ให้มันเต็ม8 นาที ค่ะ มีผึ้งด้วยนะคะเพื่อนๆงามแห้ง เห็นแมงเลยนะคะดูแมลงตอมเลย ก็ ท้ายคลิปนะคะเรายังเพิ่งมาเราก็เลยถ่ายให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ